ที่ผมจะประกาศรางวัล ผมอยากจะขอให้ทุกท่านครับ รวมกับท่านกรรมการได้ปรบมือให้กับน้องๆทั้งห้าคนแห่งสักกำหนึ่งได้ก่อนครับ ขอบคุณในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งกับการประกวดหนูน้อยยี่เป็ง ขอบคุณที่เป็นตัวแทนเพื่อนๆทั้งแหมเซาเอ็ดคนที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบห้าคนสุดท้ายนะครับผม วันนี้ห้าคนได้ทำเต็มที่เต็มที่ที่สุดแล้วณเวทีนี้กับเวทีของงานยี่เป็งของเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม เอาละครับ โอกาสนี้ผมจะขอนำทุกท่านเข้าสู่การประกาศผลว่าวันนี้หมายเลขไหนจะได้รับรางวัลอะไรกันบ้างนะครับ โอกาสนี้ผมจะขอเรียนเชิญท่านแรกครับ ที่จะได้ให้เกียรติขึ้นมามอบรางวัลกับรางวัลแรกคือรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สี่ในค่ำคืนนี้ โอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญและขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับท่านผู้อำนวยการดาริกาเตชะวังกับผู้อำนวยการส่งเสริม ส่วนส่งเสริมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมสำนักการศึกษาเรียนเชิญท่านขึ้นสู่ด้านบนเวทีแห่งสักคำหนึ่งปรบมือต้อนรับท่านหน่อยครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผอนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านก็อยู่ด้วยกันตลอดทั้งคืนเลยนะครับผม ขอบพระคุณครับท่านครับ เรียนเชิญท่านตรงกลางเวทีเลยนะครับ ทุกท่านครับและสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สี่นะครับจะได้รับเงินรางวัล สามพัน บาท พร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพายในค่ำคืนนี้นะครับ ขอแสดงความยินดีให้กับหมายเลข ยินดีด้วยกับหมายเลข หมายเลข ยี่สิบเอ็ด ครับน้องปอป่านเด็กหญิงณภัสนันท์เมืองชัยครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สี่นะครับกับหนูน้อยยี่เป็งเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในค่ำคืนนี้ครับ ท่านยังอยู่นะครับ เดี๋ยวท่านมอบถ้วยรางวัลต่อนะครับ ทุกท่านครับปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับ โอกาสนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการดาริกาเตชะวังนะครับ ท่านผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมสำนักการศึกษานะครับ เรียนเชิญท่านพักผ่อนด้านล่างเวทีนะครับ และมาถึงอีกหนึ่งรางวัลนะครับ นั่นคือรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามกับการประกวดหนูน้อยยี่เป็งเชียงใหม่ รางวัลนี้จะได้รับเงินรางวัล สี่พัน บาท พร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพายโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการอุมาทิพย์ศรีจันทร์ครับ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมเรียนเชิญท่านและขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับท่านตัวเองนะครับ เรียนเชิญท่านขึ้นสู่ด้านบนเวทีนะครับ เรียนเชิญท่านตรงกลางเลยนะครับ ทุกท่านครับและสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามกับการประกวดหนูน้อยยี่เป็งเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในค่ำคืนนี้พร้อมเงินรางวัล สี่พัน บาทถ้วยรางวัลและสายสะพายขอแสดงความยินดีให้กับหมายเลข ยินดีให้กับหมายเลข หมายเลขสิบครับน้องหญิงหญิงเด็กหญิงณภัคคุณคงคาพันธ์ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับผม ยินดีด้วยนะครับโอกาสนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการอุมาทิพย์ศรีจันทร์นะครับผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมเรียนเชิญท่านพักผ่อนด้านล่างเวทีนะครับ และมาถึงอีกหนึ่งรางวัลครับนั่นคือรางวัลที่สามหรือว่ารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองกับการประกวดหนูน้อยยี่เป็งเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้นะครับโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญครับท่านผู้อำนวยการไพฑูรย์ปั้นแก้วครับท่านผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเรียนเชิญท่านขึ้นสู่ด้านบนเวทีปรบมือต้อนรับให้กับท่านด้วยนะครับ เรียนเชิญท่านขึ้นสู่ด้านบนเวทีเลยนะครับ ท่านจะได้มอบรางวัลที่สามในค่ำคืนนี้นะครับ ทุกท่านครับ และผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองกับการประกวดหนูน้อยยี่เป็งเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมเงินรางวัล ห้าพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพายในค่ำคืนนี้ขอแสดงความยินดีให้กับหมายเลข หมายเลขอะไรครับ ยินดีด้วยกับหมายเลข หมายเลขสิบสามครับน้องข้าวหอมเด็กหญิงหทัยชนกชัยวงหลังครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ทุกท่านครับผมขอเสียงปรบมือแห่งสักกำหนึ่งได้ก่อนครับ ยินดีกับทุกตำแหน่งยินดีกับทุกหมายเลขนะครับ โอกาสนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการไพฑูรย์ปั้นแก้วนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักการศึกษาได้ให้เกียรติมอบรางวัลที่สามเรียนเชิญท่านพักผ่อนด้านล่างเวทีนะครับ เหลือสองหมายเลขเจิญทั้งสองหมายเลขตั้งกลางเวทีเลยเจ้า ผมจะบอกว่าสองคนนี้นะครับผม วันนี้น้องทั้งสองได้ ทำหน้าที่ด้านบนเวทีแล้วก็มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นน้อยที่สุดแต่เราจะมาลุ้นกันว่าจะมีเพียงหนึ่งคนต่ออันที่จะได้รับรางวัลชนะเลิศกับหนูน้อยยี่เป็งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในค่ำคืนนี้ไปนะครับโอกาสนี้ผมจะขอเรียนเชิญท่านที่จะขึ้นมามอบรางวัลเรียนเชิญท่านนะครับด้านบนเวทีปรบมือต้อนรับให้กับท่านรองมนชัยพงษ์เกียรติก้องครับท่านรองปลัดเทศบาลนครเชียงใหม่ปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับ ทุกท่านครับวันพรุ่งนี้เราขออนุญาตประชาสัมพันธ์กับการแข่งขันขบวนกระทงใหญ่เก้าขบวนวันพุธเรียนเชิญมาเยี่ยมชมตั้งแต่ห้าโมงแมลงได้เลยนะครับเนอะสามารถมาจับจองที่นั่งได้เลยเพราะว่าเต็มเวยขนาดเลยนะครับเอาละครับตอนนี้เราจะขอนำทุกท่านเข้าสู่การประกาศผลว่าสองหมายเลขนี้ไทยจะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศกับการประกวดหนูน้อยยี่เป็งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้และที่รายชื่อที่ผมจะประกาศนั่นคือน้องที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเลยนะครับและสำหรับรางวัลชนะเลิศในค่ำคืนนี้นะครับจะได้รับเงินรางวัล แปดพัน บาทพร้อมมงกุฎถ้วยรางวัลและสายสะพายและชื่อที่ผมไม่ได้ประกาศจะเป็นรางวัลรองอันดับหนึ่งหรือว่าที่สองในค่ำคืนนี้ก็จะได้รับเงินรางวัล หกพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพายนะครับ ทุกท่านครับ และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศกับการประกวดหนูน้อยยี่เป็งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเทศบาลนครเชียงใหม่ในปีนี้ ขอแสดงความยินดีให้กับหมายเลข หมายเลขอะไรครับ หมายเลขอะไรครับ ยินดีด้วยกับหมายเลข หมายเลขสิบสองครับน้องไพลินเด็กหญิงนิรชาชัยราชครับ ยินดีด้วยนะครับและแน่นอนนะครับผมรองอันดับหนึ่งของเรานะครับปรบมือให้กับน้องอิงฟ้าเด็กหญิงวริชยารักพ่วงด้วยครับ ขอเชิญนะครับท่านรองนะครับผมท่านรองบนชัยได้มอบมงกุฎก่อนนะครับผมให้กับที่หนึ่งของเราในค่ำคืนนี้ ทุกท่านครับผมปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับ เป็นห้องว่าสมมงเนาะนะครับผมสมมงจริงๆนะครับผมยินดีด้วยนะครับ ท่านมอบสายสะพายนะครับผม และนี่คือผู้ที่ดำรงตำแหน่งนะครับหนูน้อยยี่เป็งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งครับ และแน่นอนครับที่สองของเราในค่ำคืนนี้นะครับผมปรบมือให้กับน้องอิงฟ้าหมายเลขหนึ่งเด็กหญิงวรัชยารักพ่วงครับผม สุดยอดจริงๆวันนี้กินกันไม่ลงนะครับผม ท่านรองจะได้มอบสายสะพายและถ้วยรางวัลนะครับให้กับผู้ที่ได้รับตำแหน่งที่หนึ่งและที่สองของเราในค่ำคืนนี้ นี่เขาบอกว่าน้ำใจนะครับผมสำหรับผู้เข้าประกวด ขอบคุณมากเลยนะครับผมทุกท่านครับปรบมือให้กับน้องอิงฟ้าอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับ ที่สองของเราจะได้รับเงินรางวัล หกพัน บาทนะครับถ้วยรางวัลและสายสะพายผมโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญท่านกรรมการนะครับผม ทุกท่านครับผมปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับกันทะนะครับ
ใหม่สู่เทศกาลระดับโลก ชมความยิ่งใหญ่งดงามของขบวนกลางลำน้ำปิง สุดยิ่งใหญ่กับซุ้มประดับไฟมงคลเฉลิมพระเกียรติบนถนนท่าแพและกิจกรรม